ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกตามตำราโบราณกล่าวไว้ว่า เป็นผู้ถือกำเนิดจากความมืดเพื่อเปล่งแสงแห่งการเปลี่ยนแปลง ราศีพิจิกไม่ใช่ราศีของโชคธรรมดา แต่คือราศีของพลังเหนือโชค ผู้ที่เกิดมาเพื่อแปรเปลี่ยนทุกความตายให้กลายเป็นการเกิดใหม่ เพื่อเรียนรู้พลังที่แท้จริงของจักรวาล การแปรรูปพลังแห่งความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังสร้างชีวิต นี่คือเหตุผลเชิงโหราศาสตร์ขั้นสูงว่า ทำไมนะฮะราศีพิจิกถึงเป็นราศีที่โชคดีที่สุดนะครับ มีอยู่ เก้า เหตุผล ในแง่ของการฟื้นคืนและพลังแห่งการเปลี่ยนชีวิต หนึ่ง เพราะดาวประจำราศีคือดาวพลูโตและดาวอังคาร ดาวแห่งการตายนะการเกิดใหม่และพลังลึกลับแห่งจักรวาล พลูโตคือดาวที่หมุนช้าที่สุดแต่ทรงพลังที่สุด มันไม่ได้ให้โชคแบบฉับพลัน แต่มอบพลังแห่งการครอบงำทุกชะตา คนพิจิกจึงมีความสามารถในการเปลี่ยนชะตาได้เอง ไม่ว่าจะตกต่ำเพียงใดคุณจะลุกกลับขึ้นมาได้เสมอและแข็งแกร่งกว่าก่อนทุกครั้งฉะนั้นนะฮะคนอื่นอาจรอดเพราะโชค แต่พิจิกรอดเพราะพลัง สองนะครับ เพราะพิจิกคือราศีแห่งการฟื้นคืนจากเถ้าถ่าน ในทุกวงจรชีวิตคุณจะถูกทดสอบหนักกว่าราศีอื่น แต่ทุกครั้งที่พังคุณกลับกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ทรงพลังขึ้น นี่คือของขวัญจากพลูโต การยกคุณจากความมืดขึ้นสู่แสง เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณเป็นแสงได้โดยไม่ต้องกลัวเงา คุณไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่รอด แต่เพื่อฟื้นคืนและเปลี่ยนโลกจากภายใน สาม เพราะคุณมีพลังจิตลึกและญาณรับรู้เหนือเหตุผล ดาวพลูโตและดาวอังคารร่วมกันปกครองพิจิก จึงมอบทั้งพลังจิตวิทยาและพลังนักรบในเวลาเดียวกัน คุณอ่านใจคนได้เข้าใจแรงจูงใจของคนอื่นแม้เขาไม่พูด และนั่นคือเหตุผลที่คุณเอาตัวรอดในทุกสนาม เพราะคุณไม่หลงกับสิ่งที่เห็น แต่เข้าใจพลังที่ซ่อนอยู่ สี่นะครับ เพราะคุณมีพลังควบคุมพลัง พิจิกเนี่ยไม่กลัวพลังของใคร เพราะคุณมีพลังในตัวเองสูงมาก นะฮะ คุณเนี่ยนะครับเข้าใจว่าความกลัวคือพลังรูปแบบหนึ่ง และคุณใช้มันเป็นเชื้อเพลิง ราศีพิจิกนะฮะคนพิจิกเนี่ยจึงมักเป็นผู้นำที่น่ากลัวที่สุด และผู้เยียวยาที่ทรงพลังที่สุดในเวลาเดียวกัน คุณสามารถสยบความมืดของคนอื่นด้วยการมองเข้าไปในเงาของตัวเองได้อย่างไม่หวั่นไหว หก <coughs> ข้อห้านะครับ เหตุผลที่ห้าเนี่ยเพราะคุณคือผู้เข้าใจเรื่องความตายมากที่สุด ในขณะที่คนอื่นกลัวการสูญเสีย ราศีพิจิกเข้าใจว่าทุกการสูญเสียคือการเตรียมรับสิ่งใหม่ นี่คือพลังของผู้รู้แจ้งในเงามืด คุณจึงไม่ติดอยู่ในอดีตและสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทันที นี่แหละคือโชคอันแท้จริงของพิจิก คุณไม่มีวันสิ้นสุด ฉะนั้นนะครับ หก เพราะคุณคือราศีแห่งการเปลี่ยนพลังกรรม ในทางโหราศาสตร์อินเดียราศีพิจิกคือราศีที่มีพลังกรรมเก่าหนักมาก แต่ก็มีอำนาจในการชำระกรรมสูงที่สุดด้วย คุณคือผู้ที่สามารถปลดล็อกพันธนาการจากอดีตชาติ ด้วยการให้อภัยและยอมรับความจริง เมื่อใดที่พิจิกให้อภัยจากใจจริง พลังกรรมทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นพลังบุญอย่างฉับพลัน เจ็ด เพราะคุณคือนักแปลงพลังทางอารมณ์ พิจิกคือธาตุน้ำที่ลึกและเข้มข้นที่สุด คุณรู้ว่าความโกรธ ความกลัว ความรัก และความเจ็บปวด ทั้งหมดคือพลังเดียวกัน เมื่อคุณเรียนรู้จะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแรงสร้าง คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครหยุดได้ นี่คือพลังของศิลปะการเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นทองคำแห่งชีวิต แปดนะครับ เพราะคุณคือราศีของความลับและพลังลึกลับ จักรวาลมอบพลังแห่งการเข้าถึงสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นจิตใต้สำนึกของคน ความลับของโลก หรือพลังของจักรวาล คุณจึงเป็นราศีที่เปิดประตูที่คนอื่นไม่กล้าเปิด และโชคของคุณจะมาถึงเมื่อคุณกล้าใช้พลังนี้เพื่อส่องสว่างให้ผู้อื่น ฉะนั้นคุณเกิดมาเพื่อเปิดประตูห้องมืดของโลก และจุดเทียนในนั้น เก้า เพราะคุณคือผู้พิทักษ์ความจริงทางจิตวิญญาณ พิจิกไม่เชื่อสิ่งที่สวยหรู คุณเชื่อในความจริงที่ผ่านการทดสอบ คุณจะเป็นราศีที่ไม่หยุดจนกว่าจะรู้แก่นของทุกสิ่ง และจักรวาลให้รางวัลกับคนที่ค้นความจริงด้วยหัวใจบริสุทธิ์ นี่คือเหตุผลที่คนพิจิกมักกลายเป็นผู้นำจิตวิญญาณ นักจิตบำบัด หรือผู้ตื่นรู้ในท้ายที่สุด นะฮะ ผมอาจจะแถมให้ข้อหนึ่ง ข้อสิบ คุณคือราศีที่ตายแล้วเกิดใหม่มากที่สุดในชีวิตเดียว ในขณะที่คนอื่นใช้ชีวิตเส้นตรง คนพิจิกเนี่ยจะมีหลายรอบชีวิตในหนึ่งชีวิต ตายจากอาชีพหนึ่งเกิดใหม่ในอีกเส้นทาง ตายจากความสัมพันธ์หนึ่งเพื่อรักแบบใหม่ที่ลึกกว่าเดิม และทุกครั้งที่คุณเกิดใหม่ โลกจะจำชื่อคุณในรูปแบบใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉะนั้นทำไมราศีพิจิกถึงโชคดีที่สุด เพราะคุณคือราศีเดียวที่พลังใจพลังของการตายและการเกิดใหม่ มีพลังนี้สูงอะนะครับ มีความเข้าใจสูงในพลังการตายและการเกิดใหม่ คุณไม่เพียงแค่เอาชนะความมืด แต่คุณเปลี่ยนมันให้เป็นแสงได้ จักรวาลไม่ได้ให้โชคแบบง่ายๆกับคุณ เพราะคุณคือคนที่สร้างโชคด้วยพลังแห่งการฟื้นคืน ฉะนั้นคุณคือผู้ถูกเลือกให้ลงไปในเงามืด เพื่อกลับขึ้นมาพร้อมแสงแห่งการเปลี่ยนโลกฉะนั้นชาวราศีพิจิกเอ๋ยคุณคือราศีแห่งความลึกพลังความลับและการเปลี่ยนผ่าน คุณมีพลังที่โลกนี้ไม่มีใครเทียบได้นะครับพลังของการฟื้นคืนจากเถ้าถ่านและการเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลังสร้างได้จริงแต่หลายครั้งพลังนี้กลับถูกกดไว้ในใจเพราะคุณแบกอดีตไว้แน่นกลัวการสูญเสียและกลัวเปิดเผยความเปราะบางของตัวเองคุณเข้มแข็งนะครับกับทุกคนนะแต่ลึกๆคุณแค่ไม่อยากล้มอีกสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณเนี่ยมันไม่ใช่การสวดมนต์ไม่ใช่การนั่งสมาธิรอปาฏิหาริย์แต่คือกฎพลังงานมั่งคั่งเฉพาะราศีพิจิก ที่ผมกันจากโหราศาสตร์ การเงินโหราศาสตร์ความมั่งคั่งจิตวิทยามั่งคั่งวิทยาศาสตร์พลังงานและปรัชญาความมั่งคั่งนะฮะอย่างไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่เคยพูดไว้ว่าทุกสิ่งคือพลังงาน ทุกสิ่งคือพลังงานและเราจะดึงดูดสิ่งที่ตรงกับความถี่ของเรา อย่างคาร์ล จุง นักจิตวิทยาผู้ยิ่งใหญ่ที่ศึกษาโหราศาสตร์จริงเคยกล่าวไว้ว่าคุณจะไม่เปลี่ยนชีวิตได้เลยหากยังไม่กล้าส่องแสงเข้าไปในเงามืดของตัวเองนะฮะเขาเคยกล่าวไว้ว่าโหราศาสตร์ คือจิตวิทยาโบราณนะฮะฉะนั้นนโปเลียนฮิล นักปรัชญาแห่งความมั่งคั่งนะฮะผู้เขียนหนังสือคิดแล้วรวยเขาบอกไว้ว่าความปรารถนาอันแรงกล้าที่สุดมักเกิดขึ้นจากช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดฉะนั้นอย่างดรโจดิสเพนซ่านักประสาทวิทยาและครูด้านพลังงานการเปลี่ยนแปลงพลังงานจิต นะฮะระดับโลกเลยเขาย้ำว่าเมื่อคุณปล่อยพลังอดีตออกจากเซลล์ ร่างกายจะเริ่มสั่นในคลื่นแห่งอนาคตได้จริงทั้งหมดเหล่านี้นะครับมันตรงกับสิ่งที่ผมเห็นจริงในชีวิตของผมเองคือผมศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุสิบสองผมเรียนหลายแขนงไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ภารตะโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์สากลนะทั้งไทยจีน อินเดียนะครับผมได้ศึกษาหลายศาสตร์และนำดวงมหาเศรษฐีเนี่ยนะฮะระดับโลกมาวิเคราะห์วิจัยอิงตามตำราตามปรัชญาโหราศาสตร์และได้ดูดวงมหาเศรษฐีจริงๆเนี่ยหลายคนนะครับที่รวยมหาศาลเนี่ยหมื่นล้านแสนล้านนะสิ่งที่ผมเห็นคือมหาเศรษฐีจำนวนมากนะครับใช้พลังราศีของตัวเองโดยไม่รู้ตัวนะผู้เรียนของผมคนหนึ่งเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังเขาเกิดราศีพิจิกเขาเคยหมดไฟเขาหมดแรงศรัทธาในตัวเองหลังผ่านความสูญเสียครั้งใหญ่ แต่หลังจากเขานะฮะเข้าเรียนคอร์สนี้นะฮะนั่นคือหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งกฎเฉพาะราศีพิจิกนะ โดยเฉพาะ เขาเริ่มเข้าใจว่าพลังในเงามืดของเขาไม่ใช่สิ่งต้องซ่อนแต่มันคือเชื้อเพลิงแห่งการสร้างใหม่เพียงใช้กฎไม่กี่ข้อแรกนะครับเท่านั้น งานใหญ่และเงินก้อนใหญ่ เข้ามาทันทีนะฮะภายในไม่ถึงเดือนนะเขาบอกกับผมว่าผมเพิ่งเข้าใจว่าความเจ็บปวดในอดีตของผมคือขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในเงา ลองคิดดูสิครับอีกหนึ่งปีข้างหน้า คุณยังจะเป็นราศีพิจิกที่หลบอยู่ในความมืด และยังใช้พลังงานเดิมๆเพราะคุณไม่รู้ว่าจะจูนเข้ากับพิจิกขึ้นพลังของพิจิกแท้อย่างไร นะฮะ หรือจะเป็นพิจิกที่ลุกขึ้นใช้พลังเฉพาะราศีของคุณที่จักรวาลมอบมา สร้างอาณาจักรที่ไม่มีวันล้มได้อีกต่อไปนะฮะฉะนั้นถ้าหัวใจเนี่ยคุณเนี่ยสั่นแม้เพียงเล็กน้อยนี่คือสัญญาณแล้วฮะ ทักหาแอดมินเลยนะฮะแล้วมาดูว่ากฎพลังงานมั่งคั่งของราศีพิจิก จะเปลี่ยนบาดแผลในอดีตให้กลายเป็นทรัพย์พลังและอำนาจภายในได้อย่างไรนะทักหาแอดมินเลยนะครับฉะนั้นคอร์สนี้เนี่ยนะครับ เป็นคอร์สเชิงประสบการณ์และเชิงความรู้นะฮะ ที่ผมจะบอกคุณนะฮะเป็นปรัชญาเป็นทั้งภารกิจเป็นมีวิธีการลงมือทำนะสำหรับท่านใดอยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะอีกสิบสองเดือนข้างหน้าไม่อยากจะเป็นเหมือนเดิมบางคนในปีไหนชีวิตก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะหลังจากคุณรู้เนี่ยข้อมูลลับ นะฮะเป็นลิงก์วิดีโอลับที่ส่งจะส่งไปในช่อง YouTube เนี่ยชีวิตคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนนะครับ นะก็ทักหาแอดมิน